เรือมาแล้วค่ะ ไปขึ้นเรือกัน โอ้ ข้างในสวยค่ะ สวัสดีค่ะ และกลับมาพบกับดาวในรายการ Legend Insight ตำนานรอบตัวกรังสิมันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเรามาอยู่กันที่วัดลำพญานะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เขามีเรื่องเล่าว่าในสมัยอดีตนะคะ เคยมีขุนน้ำขุนนางเสนามาตย์พร้อมใจกันมาบวชที่วัดแห่งนี้เป็นจำนวนหลายสิบคนค่ะ แล้วก็ลงเรือมาหลายลำนะคะ ล่องเรือหลายลำมาบวชกันที่วัดนี้ จึงเป็นที่มาของชื่อวัดลำพญาค่ะ และนอกเหนือจากที่เราจะมาที่วัดลำพญาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูบรรยากาศตลาดน้ำวัดลำพญากัน และเดี๋ยวจะมีอะไรอีกเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ เดี๋ยวมีขึ้นเรือด้วยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปล่องเรือ น่าจะไปที่วัดบางภาษีค่ะ วันนี้เนี่ยดาวมากับพี่น็อตนะคะ พี่น็อตเนี่ยซื้อตั๋วรอไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเดินซื้อของตามตลาดไปเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอพี่น็อตตรงที่ขึ้นเรือนะคะ โอ้ เต็มเลยค่ะ อยากกินมะม่วง โอ้ อันนี้ไม่ได้เห็นนานแล้ว นี่ เอ๊ะ เขาเรียกอะไรนะ ข้าวเกรียบหรือเปล่าคะ ใช่ไหม ข้าวเกรียบหรือเปล่า ขนม จำไม่ได้แล้วเขาเรียกอะไรนะ ข้าวเกรียบปากหม้อ ไม่ใช่ ข้าวเกรียบว่าว มีเสียงกระซิบจากคุณพี่นะคะ ข้าวเกรียบว่าว คุณพี่อุตส่าห์ใจดีบอก อ๋อ ข้าวเกรียบว่าวค่ะ นี่ไง คุณผู้ชมคะ เมื่อกี้คุณพี่ท่านนี้อุตส่าห์ใจดีบอก ต้องอุดหนุนแล้วไหมคะเนี่ย
น้ำสักแก้ว
ต้องซื้อน้ำคุณพี่เขาแล้วไหมคะ
อร่อยน้ำอร่อย
มีอะไรแนะนำบ้างคะ
มะนาวน้ำกระเจี๊ยบ เลิศค่ะแซ่บค่ะ
แซ่บเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แซ่บเลยใช่ไหม ปังมากเลย
ปังค่ะกินแล้วตื่นค่ะกินแล้วตื่นเลย
งั้น <laughs> ตื่นเลยนะคะ เอาที่อร่อยที่สุดในร้านให้หนูแก้วหนึ่งเลยค่ะ
อร่อยที่สุดในร้านคือพี่ค่ะ
อ๋อ <laughs> ฝากร้านได้นะคะฝากร้านได้
ฝากร้านค่ะจีออนคาเฟ่นะคะ ตลาดน้ำวัดลำพญานะคะ
มาชิมกันได้
เสาร์อาทิตย์นะคะตะเลิกเจอกันจ้า
เจอกันทุกวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ แวะมาร้านพี่คนนี้ได้เลย เป็นคนบอกว่าข้าวเกรียบปากว่าวเมื่อกี้เราจำไม่ได้ว่าเอ๊ะเขาเรียกข้าวเกรียบอะไรข้าวเกรียบปากหม้อหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ
ใช่ค่ะเขาเก็บว่าวค่ะ
ข้าวเกรียบว่าวนะคะ
ค่ะโทรมาค่ะ
จำลองแล้วเท่าไหร่คะเนี่ย
ค่ะ30ค่ะ มีฟาร์มเป็นธรรมชาติคลาสสิก
นี่
รักเห็นไหมเล็กๆน้อยๆ
น่ารักมากค่ะนี่ โอ้ นี่ค่ะ ปลาเต็มเลย บรรยากาศแบบ ตอนแรกนึกว่ามานี่คือจะมีแดด เป็น feel แบบว่าแดดแล้วก็ นั่งบนเรือก็จะได้แบบถ่ายรูปนะคะ แต่ว่า ฝนตก โอเค เรามีตั๋วแล้วเราขึ้นได้ค่ะ เรือยังไม่ออกเลยค่ะ อาหารจะหมดแล้ว
ทำได้ น่าจะต้องกลับมานะคะ
เรือออกแล้วค่ะ ไปแล้ว เรือออกแล้วก็เรื่องนึงนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าไปถึงที่วัดบางภาษีแล้วเนี่ย จะได้ลงไปเดินดูบรรยากาศวัดบางภาษีได้ไปดูสถานที่ต่างๆ ที่อยู่ในวัดที่เขาทำเป็นในคลิปไว้นะคะ ที่เราไปอ่านไว้เนี่ยเขาบอกว่าจะมีให้อาหารปลาไปดูภาพจิตรกรรมต่างๆนะคะ เราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าจะมีโอกาสได้ไปดูไหมนะคะ คลิปนี้จะมีการอกหักหรือสมหวังยังไงนะคะ ก็ต้องมาลุ้นกันเพราะตอนนี้คือฝนลงเม็ด แล้วก็เป็นฝนเม็ดใหญ่ด้วยนะคะ ตกหนักเนี่ยฝนยังสาดเข้ามาในเรืออยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะว่าไปถึงวัดบางภาษีแล้วเนี่ยจะได้ลงไปที่วัดหรือเปล่านะคะ ถึงวัดบางภาษีแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นโซนแบบ ให้อาหารปลานะคะ เดี๋ยวเราไปตรงนู้นเสร็จแล้วเราค่อยกลับมาให้อาหารปลากัน ว้าย เยี่ยมเลย ฝนตกอ่ะ ไม่ได้เอาหมวกมาด้วย อันนี้เป็นวิหารหลวงพ่อบุญเรือน คลิปนี้กลับไปป่วยก็ไม่ต้องหาสาเหตุนะคะ ตากฝน หมู อันนี้หมู ตัวเบลเลอร์เลย อ๋อมีตรงนู้นด้วยตรงนู้นด้วย นี่ ตรงนู้นเยอะเลยใช่ไหมคะ โอ้อันนู้นตัวสีดำค่ะ มันร้องอือ อันนี้วิหาร โบสถ์ไม้ปิด เขาเปิดแค่เสาร์อาทิตย์ อันนี้เดินเข้ามาเป็นพระวิหารค่ะ ถ้าไม่มี ใบพัทธสีมาอยู่รอบๆนะคะ ก็ให้เข้าใจกันได้เลยว่าเป็นพระวิหารนะคะ วัด บางภาษีนะคะ แต่เดิมวัดนี้ชื่อว่าวัดปากคลองบางภาษีค่ะ แต่ว่าวัดนี้จะถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ยุคสมัยใดจะมีมาตั้งแต่ช่วงเวลาไหนก็ไม่ได้ปรากฏหลักฐานถึงความเก่าแก่ของวัดค่ะ แต่วัดนี้เนี่ยตามประวัตินะคะ เขาบอกว่าได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา ในช่วงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไป กราบพระด้านในกันค่ะฝั่งตรงข้ามกับพระวิหารนะคะ เขาก็กำลัง ทำการก่อสร้าง น่าจะเป็นพระอุโบสถใหม่หรือเปล่า ไม่ทราบนะคะ โอ้ ข้างในสวยค่ะ ว้าว ไม่มีใครเลย อ๋อมีค่ะ มีอาจารย์กับพี่น็อต <laughs> โอ้โห ภาพจิตรกรรมข้างในสวยมากค่ะ รู้แล้วค่ะว่าตอนที่เราซื้อทริปล่องเรือมาที่วัดบางภาษีนะคะ เขาบอกว่าให้มาชมภาพจิตรกรรมฝาผนัง เข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมถึงต้องแนะนำให้มาชม มีเรื่องราวน่าจะเป็นพุทธประวัติเป็นอันนี้เป็นชาดก ด้านล่างรอบๆนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นชาดกทั้งหมดเลยนะคะ ตรงข้ามโอ้โหอันนี้สวยมาก พระโพธิสัตว์ค่ะ นี่ค่ะ พระโพธิสัตว์ มีเสียงกระซิบจากอาจารย์บอกว่าเป็นพระศรีอาน <laughs> โอ้ด้านหลังพระประธานนี่สวยมากเลยค่ะ
มันจะมี3ทริปค่ะ เราเลือกได้นะคะว่าจะไปที่ไหนทริปหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น1วัด ประมาณชั่วโมงถึง2ชั่วโมงค่ะประมาณนี้ แต่ว่าทริปนี้อาจจะมีอกหักนิดหน่อยที่ฝนมันตกนะคะบรรยากาศดีมากแต่อาจจะแบบเสี่ยงต่อการไม่สบายได้ค่ะถ้ามาก็เช็คสภาพอากาศกันนิดนึงค่ะคุณผู้ชม
และก็จบแล้วนะคะสำหรับทริปวัดลำพญาล่องเรือตามแม่น้ำท่าจีนหรือว่าแม่น้ำนครชัยศรีสู่วัดบางภาษีค่ะ ก็ถือว่าได้บรรยากาศริมแม่น้ำนะคะ แต่แม้ว่าฝนจะตกสักหน่อยนะคะทำให้ต้องมีแบบว่าตากฝนกันบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ถือว่าเป็นทริปที่สนุกมากๆค่ะ แล้วก็ได้มาตามรอยเรื่องราวตำนาน เดี๋ยวเราจะต่อกันด้วยตำนานของพระปฐมเจดีย์พระปฐมเจดีย์แต่ว่าจะเกี่ยวกันยังไงแล้วจากวัดนี้จะไปที่วัดไหนต่อนะคะ เดี๋ยวต้องติดตามกันในคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube รังสิมันต์มีเดียแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ และมาติดตามกันว่า Legend Insight ตำนานรอบตัวรังสิมันต์คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ แล้วมาติดตามกันว่าดาวจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนต่อ คลิปต่อไปที่บอกว่าเกี่ยวข้องกับเป็นตำนานพระปฐมเจดีย์พระปฐมเจดีย์เนี่ยจะเป็นที่ไหน อย่าลืมติดตามนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย